จังหวัดร้อยเอ็ด มอบกายอุปกรณ์แก่ผู้พิการ เจ็ดหมื่นสองพัน ชุด เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายพิชัยยา ตุระซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด มอบกายอุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือคนพิการ เจ็ดหมื่นสองพัน ชุด เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางวนิดา สมานมิตร พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นเข้าร่วมที่ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด โดยบูรณาการความร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สำรวจคนพิการที่มีรายได้น้อย ประสบความเดือดร้อน เข้าไม่ถึงสิทธิและสวัสดิการให้ได้รับกายอุปกรณ์ และเครื่องช่วยความพิการ ส่งผลให้สามารถดำรงชีวิตประจำวัน และเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมได้อย่างเท่าเทียม ซึ่งจังหวัดร้อยเอ็ด ได้รับกายอุปกรณ์ประเภทรถเข็นนั่ง หรือวีลแชร์ จำนวน เจ็ดสิบแปด คัน ทั้งนี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด ได้รับมอบกายอุปกรณ์เพื่อส่งต่อให้คนพิการที่ไม่สามารถเดินทางมารับด้วยตนเอง ซึ่งในวันนี้มีผู้ดูแลคนพิการมาเข้าร่วมรับมอบจำนวน ยี่สิบเจ็ด แห่ง ที่จะเป็นการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการต่อไป สุภาพนพเก้า ทีมข่าวประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ด รายงาน